ยาไอซ์ห้าสิบเอ็ดโล นะฮะส่งไปประเทศฮ่องกงห่อหุ้มโดยพรมนี้ ก็ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกใช่ไหมก็ถ้าปกตินักข่าวถามผมผู้สื่อข่าวถามผมว่าเฮ้ยเราดูยังไงก็เราก็มีการข่าวที่เราวิเคราะห์เองเราก็ตามนโยบายของทางรัฐบาลแล้วก็ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้ความ สำคัญในเรื่องยาเสพติดก็มอบนโยบายมาท่านอาคมแล้วห้าสิบเอ็ดโลส่งออกไปประเทศฮ่องกง มีท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับ หรือว่ายิงมาก่อนหน้านี้ก็รับรู้รับทราบกันไปหมดแล้วเดี๋ยวผมได้เปิดให้ดูให้มันเห็นกันเป็นรูปธรรมเดี๋ยวว่าเฮ้ยเขาซ่อนมายังไง เพราะว่า ไอ้ข้อมูลเหล่านี้ผมเชื่อว่าในเนื้อข่าวมีอยู่แล้วแต่เราอยากได้เห็นว่าเฮ้ยเราตรวจกันยังไงเราทำงานกันจริงจังขนาดไหนแล้วก็ เเรามีการประสานบูรณาการระหว่างหน่วยงานการทำงานต่อกันอย่างไร ผิดสัญญาณ คนนี้ นั่นเอง อ่ะ ครับโอเค แต่อันนี้ยังดำเนินการอยู่เลยนะยังดำเนินการอยู่ ก็แล้วก็ ผมว่าเรา บูรณาการหลายหน่วยงานทำให้จับกุมได้บ่อยครั้งก็วันนี้ขอขอบคุณทางผู้แทนปปส บชปส สรคแล้วก็ผู้แทนการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่มาร่วมกับเราในวันนี้ทำงานร่วมกันบูรณาการร่วมกัน
เดี๋ยวเราเดินนี่นี่คือเราเปิดไอ้ม้วนที่คาดว่าจะไม่มีใช่ไหมเพราะว่าน้ำหนัก อันนี้มีใช่ไหมอันนี้มีอันอันนี้อันนี้คือเบื้องต้นสิบสี่กิโลโอเค อันนี้น่าจะมี ถ้าพรมมัดไหนมี คลี่ไปคลี่ไปคลี่ไป ยังไม่เจอยังไม่เจออามาแล้วครับ แถวละ ห้า แถวละห้า นะครับ เอ๊ะอันแรกๆแถวละสี่นะมาอันนี้แถวละห้า แผ่นจะเล็กกว่าเดิมหน่อยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ และอันที่มีที่เรายังไม่ได้เปิดอีกสามกล่องถูกไหมอีกสามกล่องนะครับ อันนี้ที่ที่ไม่มีนะครับที่ไม่มีจำนวนกี่กล่องเนี่ย สองร้อยแปดสิบห้า โอเคครับ ที่คาดว่าจะไม่มี ซึ่งเปิดเบื้องต้นและไม่มีนะครับส่วนสิบกล่องนี้มี ซ่อนอยู่ในพรมนะครับซ่อนอยู่ในพรม พับม้วนไปกับ การม้วนของพรม นะหนึ่งม้วนประมาณ สี่จุดแปด กิโล ซึ่งหนึ่งแผ่นนี่ ประมาณ ศูนย์จุดหก
อันนั้นติดเลยอันนั้นดูแล้วติดนะ หรือหรือไม่ติด
ติดคุก
ติดติดคุก ต้องดูว่ามันนมนมอ่อนหรือนมแก่